จากกรณีของเด็กชายไนซ์เชื่อมจิตวัยแปดขวบได้กลายเป็นประเด็นที่มีการพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมไทย เนื่องจากเขาอ้างว่าสามารถเชื่อมจิต และมีการเดินสายสอนธรรมะ ซึ่งทำให้มีผู้ใหญ่จำนวนมากแห่ไปกราบไหว้เขา ทำให้สังคมเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับการใช้ชีวิตของเด็กในวัยนี้ โดยมีการเรียกร้องให้มีการตรวจสอบว่าเด็กได้รับการดูแลและพัฒนาในด้านที่เหมาะสม หรือไม่ผู้เชี่ยวชาญได้แสดงความกังวลว่าเด็กควรมีวิถีชีวิตที่เป็นปกติ ไม่ควรต้องแบกรับภาระในการให้บริการประชาชนในลักษณะนี้ ซึ่งอาจทำให้พัฒนาการของเขาได้รับผลกระทบในอนาคต ซึ่งทางครอบครัวของน้องไนซ์ได้ยื่นเรื่องต่อกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ เพื่อขอให้มีการคุ้มครองสวัสดิภาพของเขา เนื่องจากถูกกล่าวหาว่าเป็นส่วนหนึ่งของลัทธิ และถูกใส่ร้ายจากสื่อมวลชน กรณีเด็กเชื่อมจิต วัยแปดขวบได้รับความสนใจ และเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคมไทย โดยมีทั้งฝ่ายที่เห็นด้วย และไม่เห็นด้วยกับการกระทำของเด็กและครอบครัว ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยส่วนใหญ่ มีความกังวลเกี่ยวกับสวัสดิภาพและพัฒนาการของเด็กในวัยนี้ ซึ่งควรได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ไม่ควรต้องแบกรับภาระในการให้บริการประชาชนในลักษณะนี้ เนื่องจากอาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการในอนาคต ส่วนฝ่ายที่เห็นด้วยเชื่อว่าเด็กมีความสามารถพิเศษ และควรได้รับการสนับสนุน โดยอ้างว่าการเชื่อมจิตเป็นส่วนส่วนหนึ่งหนึ่งของความเชื่อทางศาสนา ซึ่งทำให้มีผู้ใหญ่จำนวนมากแห่ไปกราบไหว้เด็ก แต่บทสุดท้ายศาลเยาวชนสุราษฎร์ธานี ได้มีคำสั่งห้ามครอบครัวนำเด็กออกสอนเชื่อมจิตทุกช่องทาง พร้อมทั้งให้พาเขาไปพบแพทย์ขณะที่สำนักพระพุทธศาสนาได้ยืนยันว่าแนวทางการเชื่อมจิตที่เด็กกล่าว อ้างไม่มีในพระไตรปิฎก คำสั่งศาลในกรณีของเด็กชายวัยแปดขวบที่อ้างว่ามีความสามารถในการเชื่อมจิต ได้มีผลกระทบอย่างชัดเจนต่อการดำเนินกิจกรรมของเขาและครอบครัวโดยศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้มีคำสั่งห้ามไม่ให้เด็กและผู้ปกครองทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมจิตในทุกช่องทางรวมถึงการเผยแพร่คำสอนทางพระพุทธศาสนาที่อาจบิดเบือนจากหลักการที่ถูกต้อง โดยรายละเอียดคำสั่งศาล หนึ่ง ห้ามทำกิจกรรม ศาลสั่งห้ามไม่ให้เด็กและผู้ปกครองทำกิจกรรมไลฟ์สด หรือเผยแพร่เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมจิต รวมถึงห้ามใช้สื่อที่เกี่ยวข้องกับเด็กในการดำเนินกิจกรรมดังกล่าว สอง การตรวจสุขภาพจิต ศาลยังได้กำหนดให้เด็กต้องไปตรวจสุขภาพที่สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นภายใน สิบห้า วัน และตรวจซ้ำอีกสองครั้งในระยะเวลา หก เดือน โดยให้แพทย์รายงานผลต่อศาล สาม การคุ้มครองสวัสดิภาพ คำสั่งนี้มีเป้าหมายเพื่อคุ้มครองสวัสดิภาพของเด็ก โดยมีการกำหนดมาตรการเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กถูกใช้ในกิจกรรมที่อาจส่งผลกระทบต่อพัฒนาการและสุขภาพจิต การตัดสินใจของศาลนี้สะท้อนถึงความสำคัญของการดูแลและคุ้มครองเด็กในสังคม โดยเฉพาะในกรณีที่มีการใช้เด็กในกิจกรรมที่อาจมีความเสี่ยงหรือไม่เหมาะสม กรณีนี้จึงสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลเด็กในวัยเรียน และการคุ้มครองสวัสดิภาพของพวกเขาในสังคมที่มีความเชื่อและความศรัทธาที่หลากหลาย โดยต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน การเชื่อมจิตของเด็กอาจมีผลกระทบต่อจิตใจและพัฒนาการของเด็กในหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเด็กถูกนำเข้าสู่กิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่คำสอน หรือการแสดงออกในโลกเสมือน ซึ่งมีความเสี่ยงหลายประการที่ต้องพิจารณา โดยในทางด้านผลกระทบต่อจิตใจของเด็กที่ผู้คนต่างกังวล หนึ่ง การพัฒนาทางอารมณ์ การที่เด็กต้องเผชิญกับความกดดันจากการเป็นศูนย์กลางความสนใจ หรือการต้องตอบสนองต่อความคิดเห็นของผู้ใหญ่ในโลกโซเชียลมีเดีย อาจส่งผลให้เกิดความเครียดและความวิตกกังวล ซึ่งอาจทำให้เด็กมีปัญหาทางอารมณ์ในระยะยาว สอง การรับรู้และการเรียนรู้ เด็กในวัยนี้กำลังอยู่ในช่วงที่สำคัญสำหรับการเรียนรู้ และการพัฒนาทักษะทางสังคม หากเด็กถูกผลักดันเข้าสู่โลกเสมือนมากเกินไปอาจทำให้พลาดโอกาสในการเรียนรู้จากประสบการณ์จริง และการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นในชีวิตประจำวัน สาม ความสามารถในการสื่อสาร การที่เด็กใช้โซเชียลมีเดียในการสื่อสารอาจทำให้พวกเขาพัฒนาทักษะการสื่อสารในลักษณะที่ไม่เหมาะสม เช่นการตอบโต้ที่มีลักษณะท้าทาย หรือไม่ให้เกียรติผู้ใหญ่ ซึ่งอาจส่งผลต่อความสัมพันธ์ของเด็กกับผู้อื่นในอนาคต สี่ การสร้างอัตลักษณ์ การที่เด็กมีบทบาทในโลกเสมือน อาจทำให้พวกเขาสร้างอัตลักษณ์ที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือเกิดความสับสนเกี่ยวกับตัวตนของตนเอง เนื่องจากการแสดงออกในโลกออนไลน์อาจแตกต่างจากการแสดงออกในชีวิตจริง การดูแลและคุ้มครองสวัสดิภาพเด็ก จึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะในกรณีที่เด็กมีส่วนร่วมในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเชื่อมจิต หรือการเผยแพร่คำสอนทางศาสนาคำสั่งศาลที่ห้าม ไม่ให้เด็กทำกิจกรรมดังกล่าว เป็นการป้องกัน ไม่ให้เด็กต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่อาจส่งผลกระทบต่อจิตใจ และพัฒนาการของเขาในอนาคต